รูเบน อาโมริม เฮดโค้ชคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดเผยว่าเขาต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต เมื่อออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงกลางฤดูกาล โดยเขายอมรับว่าโอกาสที่จะได้คุมทีมระดับตำนานอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้ รูเบน อาโมริม ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะละทิ้งสปอร์ติ้งลิสบอน ซึ่งเป็นสโมสรที่เขาสร้างความสำเร็จไว้มากมาย เขารู้สึกผูกพันกับผู้เล่นและแฟนบอลที่นั่น และเข้าใจถึงความท้าทายของการย้ายออกในช่วงกลางฤดูกาล อย่างไรก็ตามความท้าทายใหม่ในพรีเมียร์ลีกและโอกาสที่จะได้เป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่เขามองว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับสโมสรที่เหมาะสม อาโมริมกล่าวถึงช่วงเวลานี้ว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมาก เพราะการจากไปในช่วงกลางฤดูกาลหมายถึงการละทิ้งทีมในช่วงเวลาสำคัญ แต่ผมรู้ว่าผมต้องทำ เพราะโอกาสนี้มาในเวลาที่เหมาะสมกับเส้นทางอาชีพของผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในพรีเมียร์ลีก โดยรั้งอันดับที่ สิบสาม และมีผลงานที่ไม่สม่ำเสมอในยูโรปาลีก การเข้ามาของอาโมริม จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แฟนบอลคาดหวังว่าจะช่วยพลิกฟื้นสถานการณ์ของทีม ซึ่งอาโมริมกล่าวถึงความท้าทายครั้งใหม่นี้ว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่จะได้ร่วมงานกับทีมระดับนี้ แน่นอนว่าช่วงแรกอาจรู้สึกกดดัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณเริ่มมุ่งมั่นที่จะทำให้ทีมและนักเตะประสบความสำเร็จ การได้เป็นส่วนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเกียรติที่ยิ่งใหญ่ ในเกมแรกของเขาที่จะพบกับอิปสวิชทาวน์ อาโมริมจะต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว และใช้เวลาช่วงพักเบรกทีมชาติในการวิเคราะห์และวางแผนการเล่นสำหรับทีม ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ยังไม่มีความสม่ำเสมอในเกมรุกและเกมรับ อาโมริมจึงต้องหาทางแก้ไขเพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ เขายังเน้นถึงความสำคัญของการปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกและทำความเข้าใจจุดแข็งของนักเตะแต่ละคน เพื่อสร้างระบบที่เหมาะสมที่สุด แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังว่าอาโมริมจะนำพลังงานใหม่เข้าสู่ทีม พร้อมนำสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามาใช้ อย่างไรก็ตาม อาโมริมยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองในลีกที่มีการแข่งขันสูงที่สุดในโลก และเกมแรกในฐานะเฮดโค้ชของเขาจะเป็นบททดสอบสำคัญ ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและวิสัยทัศน์ของเขา ในการนำพาสโมสรกลับสู่ความสำเร็จ